สวัสดีครับ วันนี้จะมาชมพระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งเส้นด้ายกันครับ วันนี้จะมาดูความเก่ากันครับ เก่าถึงยุค ลองดูฮะ ลองดู ดูหน้าท่านยังมีแร่อยู่ มีการเผาไฟแรง แร่ก็เลย เออออกมา ย้อยอยู่ติดที่ใบหน้า ดูเส้นคอยังมีความคมอยู่ให้เห็น เส้นสังกติสองเส้นก็ยังมีอยู่ ความอ่อนช้อยของพิมพ์เข่าโค้ง มาดูความเก่ากันครับ ดูยังมี มีแร่มีคราบกุให้เห็น เรามาดูด้านข้างกันครับ อ่า อ่าฮะ เห็นไหมครับ มีการตัดตอกสวยเก่าซึมเข้าเนื้อหมดแล้วฮะ ดูฮะ ดูความเก่ากัน สองข้าง อืม เห็นแร่หมดเลย เม็ดทรายก็เห็น มีแร่หลายชนิดมาก นะครับ ดูครับ ดูด้านหลังครับ ดูฮะ อ่า เก่าไหมครับ หายากมาก เนื้อเขียวมอย ผมมีแค่สององค์ มีการตัดต่อครบสามด้าน นะครับ ดู ดูครับ เห็นแร่ไหมครับ สวยงามมาก พระแท้ก็ต้องมีแบบนี้ครับ อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูองค์ที่สอง อ่า นี่ครับ เห็นไหมฮะ เนื้อเขียวมอย มีความอ่อนช้อยมาก ดูความเก่าฮะ นี่ครับ ดูข้างฮะ อ่า ตัดดูเนื้อครับ ตัดตอกครับ อ่าฮะ จะมีแร่ผุดๆขึ้น เกิดจากการเผาไฟแรง นี่ครับ มีแร่หมด เป็นแร่ธรรมชาติ เกิดจากการ เอ่อ ผสมลงไปนะฮะ ก็มือมี มีลายนิ้วมืออ่อนๆ ครับ เห็นแร่ไหมฮะ เหมือนกันทั้งสององค์เลย ลองดูครับ อ่า ดูสังกติ สองเส้นก็ยังพอให้เห็นกันอยู่ ความลึก คาบกุ ดู ดูครับ เห็นไหมฮะ เหมือนเส้นด้าย บางๆ เลยเรียกว่าพิมพ์เส้นด้าย เข่าโค้งเส้นด้าย ค่อนข้างจะหายากนะครับ ดูคาบเอ่ย โอเคครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมาให้ชมอีกหลายๆองค์ สวัสดีครับ